ครับพี่ก็ เช็คให้แล้วนะตัวนี้ เปิดเครื่องมาเมื่อกี้เจอการ ฮะ ได้ยินนิดนึงนะตอนแรกเปิดนี่ดังเลยเปิดใหม่ๆครั้งแรกนะ มันจะซ่าๆแตก เสียงซ่าเสียงแตกเลย ก็เปิด ทิ้งไว้สักพักอ่ะก็จะมีเสียงช็อตเสียงซ่านะตัวนี้ แล้วก็ อาการเอฟเฟกต์ เครื่องผิดปกติอยู่ หลายอย่างนะ นี่เอฟเฟกต์ สัญญาณเอฟเฟกต์ ไม่ติดแหละตอนแรกติดอยู่ แล้วก็เปิด volume ตัวนี้ จะมีเสียงแตบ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 นะ เสียงช็อตนะตัวนี้ อาการก็น่าจะตรงกันกับที่พี่แจ้งเอาไว้นะครับ นี่ผมรื้อดู บอร์ดข้างหลังเขารื้อดูคร่าวๆนะ คือมัน สัมผัสแรกมันก็รู้สึกแล้วว่าเหมือนไม่ใช่ Soundcraft แท้นะ ก็เลยรื้อ บอร์ดข้างหลังดูก็เห็นว่ามีการซ่อมมาค่อนข้างเยอะเยอะเลยอะนะ ไอสายชุดเนี่ยจริงเป็นสายแลนนะตัวนี้ มันเป็นสายแลนนะ ดัดแปลงเอามาใช้มาต่อมาเชื่อม แทนสายแพร สายแพรเก่าน่าจะมีปัญหาหรือเปล่า เนี่ยช่างเขาซ่อมมาไว้เนาะ รอยซ่อมค่อนข้างเยอะนะอันนี้ก็ดัดแปลงเอาไว้เนี่ยนะ ชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้เห็นไหม ก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่ใช่ Soundcraft แท้นะตัวนี้น่าจะเป็น Soundcraft จีนนะ ครับ เนี่ย อันนี้ชุด switching power supply นะ ชุดของ เอฟเฟกต์ ฝังอยู่กับบอร์ด switching power supply ส่วนใหญ่ ของอเมริกาก็ไม่ค่อยทำแบบนี้กันเนาะ อันเนี้ย ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะเป็น Soundcraft จีนนะตัวนี้ รุ่นนี้ไม่ค่อยได้รื้อซ่อมด้วยนะจำโครงสร้างของแท้ไม่ได้ว่าเป็นยังไงแต่ ตั้งแต่สัมผัสเรื่องวัสดุ แรกแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่ของแท้แล้วตัวนี้ ก็จะบอกก็คร่าวๆว่าจริงๆเครื่องเนี่ยถ้าเสียมาแรกๆเลยมันยังไม่เคยโดนซ่อมเนี่ยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ทีนี้ไอ้เครื่องเนี้ยโดนซ่อมมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เยอะเลยแหละนะแล้วก็ วงจร ก็เหมือนจะไม่ค่อยปกติด้วยที่ดัดแปลง การซ่อมมาทีนี้เราจะไม่รู้ไงว่าเดิมๆมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย นะครับก็เดี๋ยว พยายามดูให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวสรุปให้ เนี่ยนะครับพี่ เนี่ยเอฟเฟกต์อะติดแล้วนะ ติดหมายถึงว่า <laughs> มีสัญญาณไฟติดนะตอนแรกเมื่อกี้เปิดไม่มีที่คลิปแรกนะ อันนี้ติดแล้ว พอเปิด send ตัวนี้เข้าไป ก็จะได้ยินเสียง ช็อตออกลำโพงเลยเนาะ อาการ ค่อนข้างหนักนะครับถือว่าหนัก นะ นี่อาการ ก็ตรงกับที่พี่ทำคลิปวิดีโอมาให้ดูเนาะอาการที่ผมเจอก็ตรงกัน ผมรื้อโครงสร้างแล้วก็ Soundcraft ตัวนี้ไม่ค่อยปกติ ตั้งแต่โครงสร้างของวงจรแล้วเนาะ ตัวนี้ เป็นไปได้อาจจะเป็น Soundcraft จีนนะตัวนี้นะครับก็เดี๋ยว ผมพยายามดูให้ นะครับพี่แล้วก็เดี๋ยวสรุปให้เรื่อยๆครับพี่เดี๋ยว สรุปรายละเอียดยังไงก็ส่งไปทางไลน์นะครับ ครับพี่นี่เราปิดเปิดเครื่องให้ดูนะกลับมาทำงานปกติเหมือนเดิมแล้วตอนแรกปิดเปิดมันไม่ใช่แบบนี้นะ อันนี้เดี๋ยวเปิดนะเปิดเครื่องปุ๊บ เนี่ย ทำงานปกติเลยอันนี้ ปกติจะเป็นอย่างนี้เลยปิดเปิดเครื่องนะเปิดเครื่องนะ ปิด เปิด ดีเลย์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไฟปุ๊บขึ้นเนี่ยทำงานปกติเลยครับ ครับพี่สรุปให้นะเครื่องนี้ test ก่อนที่จะไปส่งนะครับก็ไอ้ mix ตัวเนี้ย output เนี่ยเวลา มันจะมี2อาการนะไออาการเอฟเฟกต์เดือดช็อตตลอดเวลาแล้วก็ output เดือดช็อต เป็นบางครั้ง บางครั้งก็ปกติดี เปิดทิ้งไปแล้วก็มีเสียงเดือดแตกๆสัญญาณออกที่ output ตัวเนี้ยนะครับ มี2อาการแล้วก็ ทุกช่องก็มีปัญหา ติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับออกซ้ายออกบ้างขวาออกบ้างตอนนี้ อาการเช็คล้างให้หมดแล้วใช้งานได้เรียบร้อยชุด output เนี่ยสัญญาณออกปกติไม่ติดขัดอะไรไม่ช็อตไม่อะไรละไม่เดือด
ธุรกิจครอบครัวจะ
ใช้ได้ปกติทุกช่อง
ต่อยอดไปต่อและเติบโตได้ไม่ใช่เป็นธุรกิจที่
ครับ แผนซ้าย
ค่อยๆเหี่ยวลงเรื่อยๆหรือ
แผนขวา นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ตอนนี้
ของสินทรัพย์การเงินคือ
เอฟเฟกต์ตัวนี้
มันมีสภาพคล่องสูง
พอใช้งานได้นะไออาการที่
อื่นๆที่มันไม่มีสภาพคล่องมีที่ดิน
มีปัญหานะ แก้ได้ไม่หมดก็น่าประเมินซ่อมแล้วน่าจะเป็นที่ ไอภาพโปรแกรมของเอฟเฟกต์นะ ปรับเป็นบางอย่างแล้วก็อาจจะมีปัญหา แต่สามารถปรับให้ใช้งานได้
คือ bottom line คือเราควรจะต้องทำชีวิตเราให้
อันนี้ฟังเสียงเอฟเฟกต์นะฮะ อันนี้เปิดเอฟเฟกต์นะ แบบเวอร์ๆเลย
มีความสุข
ที่ทดสอบให้พี่ดูนั่นแหละ ก็เหมือนใช้งานจริงอะนะ
เงินไม่ใช่ คำตอบทั้งหมด
ประมาณเป็น 10 ชั่วโมงนะ เปิดยาวๆเลย
แต่ก็แน่นอนว่ามีเงินดีกว่าไม่มี
นะครับเนี่ยเอ
แน่นอน
แล้วก็ระหว่างทางที่เราเก็บเงินก็มีความสุขด้วย
ฟเฟกต์ใช้จริงก็ไม่ถึงอะเปิดประมาณนี้ใช้จริง
ครับ
นะคะโหสิ่งที่พี่หังเล่าให้เราฟังวันนี้นะคะเชื่อว่าถ้าทำตามเนี่ยรับรองว่าจะสามารถวางแผนการเงินนะคะเพื่อสร้างทั้งความสุขแล้วก็ความมั่งคั่งให้กับตัวเองได้
นะครับ ก็ใช้งานได้นิ่งปกติ โปรแกรมที่ผมเปิดไปเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะเอฟเฟกต์ไว้ร้องเพลงร้องคาราโอเกะนะ ก็คือ ปรับไปในลักษณะนี้นะ
10% นะคะเป็น 60 40 40 60 ได้
ก็ในเรื่องของเอฟเฟกต์นะครับพี่เป็นอย่างนี้นะที่ผมบอกอะ
บางช่วงจังหวะเวลา นอกเหนือจากนี้นะคะ
ไอ้ volume 3ตัวเนี่ย
6-7% เนี่ยนะคะเป็นอัตราผลตอบแทนที่น่าจะเพียงพอแล้วนะ
เราปรับตัวใดตัวหนึ่งอะ ให้สุด
เราไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะได้ 10 20% หรือว่าเป็นเด้งเป็น 100% นะคะเพราะแบบนั้นมันอาจจะทำให้ระหว่างทางเหวี่ยงเกินไปผันผวนเกินไป
มันจะสามารถใช้งานได้ นะอาการเดือดจะไม่มี นะถ้าสมมติผมปรับตัวกลางเนี่ยไว้สุด
ไม่มีความสุขระหว่างการลงทุนได้ด้วยเหมือนกัน
ถ้าปรับไม่สุดเป็นยังไงนะ
แล้วก็ท้ายที่สุดนะคะพี่หังบอกชัดว่าเป้าหมายต้องชัดและอย่าลืมมีวินัยในการที่จะสะสมการลงทุนด้วย
เนี่ยอาการที่เกิดแหละที่มาแหละอาการนี้แก้ไม่หายมันเป็นที่บอร์ดโปรแกรมนะ
เพราะว่านั่นจะทำให้คุณถึงเป้าหมายได้รวยได้แบบที่คนรวยเขารวยกันนะคะ
เรา หมุน volume ให้สุด มันก็จะ boost ทำงานใหม่ได้ นะครับ
เพราะนี่คือ
หรือว่าถ้าเราอยากจะปรับรายละเอียดของตัวนี้
วิธีการที่พี่หังบริหารลูกค้าคนรวยมาตลอดเกือบ 30 ปีวันนี้ขอบคุณพี่หังมากนะคะที่มา
เราปรับตัวใดตัวหนึ่งให้สุดนะ อาจจะปรับตัวบนให้สุด
ยินดีครับ
แนะนำให้กับยูเจนทุกคน
ปุ๊บตัวนี้เรา
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็สามารถปรับใช้
ขอบคุณครับ
สวัสดี
งานได้แล้ว
สวัสดีครับ
ค่ะ
ปรับรายละเอียดได้แล้ว
จาก 1
แต่ผมแนะนำว่า
ที่ลงทุนเป็น 1 Trade Investor
เราปรับตัวกลางเนี่ยให้สุดไว้ แล้วก็ใช้ตัวอื่นเนี่ยปรับรายละเอียด คือสามารถ ที่ผมปรับแล้วที่ผม mark เอาไว้เนี่ยคือใช้งานได้เลย ตามเนี้ยใช้งานได้เลยถ้าปรับนะครับ ก็ เอาตามนี้ครับ ก็ใช้งานได้ครับ สามารถใช้ในงานประชุมได้แล้วก็ร้องเพลงร้องคาราโอเกะได้ เอฟเฟกต์นะครับ
กับคนมากกว่านี้เราขอ
ครับพี่การใช้งานเอฟเฟกต์นะ การใช้งานเอฟเฟกต์นะเอฟเฟกต์สำคัญจะมี
ผมไม่ผิดพลาด หนักขนาดนี้
volume อยู่
นะครับใน 11 ปีที่ผ่านมา
ใช้งานอยู่ 3 จุดนะครับ
คุณกำลังฟัง The Finverse Podcast
ตัวนี้นะครับ volume main ตัวนี้เป็น volume main เอฟเฟกต์ของชุดนี้
Make Money Mindset สร้างความรวย
ถ้าไม่เปิดเอฟเฟกต์ไม่ออกนะตัวนี้
ด้วยความคิด
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
นะฮะ
Make Money Mindset อยู่กับเบิร์ดครับ
ต้องเปิดตัวนี้ต้องเปิดนะครับ
วันนี้จะพามาชวนคุยกับแขกสุดพิเศษนะครับ
ถึงออก แล้วก็อีกตัวที่ไม่เปิดไม่ออกนะตัวนี้
พี่ท็อปจิรายุสผู้บริหาร Bitkub Capital Group นะครับ
ก็เป็น main ของเอฟเฟกต์รวมเหมือนกัน
หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักเขาในฐานะที่เป็นผู้นำของ
นะครับ
Digital Landscape ในประเทศไทยและเจ้าพ่อมีมและชีวิตคนเปลี่ยนไปนะครับ
volume 2ตัวเนี้ยแนะนำให้เปิดสุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเอฟเฟกต์นะครับตัวนี้1 เปิดสุด
ในวันนี้เนี่ยชีวิตของ
ตัวนี้ 2เปิดสุด
พี่ท็อปเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
ส่วนแต่ละช่องถ้าจะใช้เอฟเฟกต์ช่องไหน ช่องไหนที่เป็นไมค์ร้องเราก็เปิดตัวนี้ครับ
ก็ จริงๆผมอยู่ในวงการ ฟินเทคมาประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี
สมมติใช้ไมค์ร้องช่องนี้เราก็เปิดเอฟเฟกต์ช่องนี้
2013 ก็ 11ปี
นะครับแต่ถ้าช่องไหนเปิดเพลง
นะครับแล้วก็ทำเป็นคนแรกๆนะครับที่
เราก็อย่าไปเปิดเอฟเฟกต์นะ
ผลักดันสิ่งที่เรียกว่า Bitcoin ให้คนทั้งประเทศรู้จัก
ช่องไหนที่เปิดเพลง ก็การใช้งานมีอยู่เท่านี้นะครับ
นะครับ Bitcoin Cryptocurrency
โอเคครับผมขอบคุณครับ
เปิดบริษัท Bitcoin แรกของไทยแล้วก็